ไม่อยากรูขุมขนกว้างใหญ่ไพศาลห้ามทำสามสิ่งนี้นะครับ หลายๆคนถามผมว่าทำไมผมเป็นคนหน้ามัน T-zone ทำไมผมดูรูขุมขนไม่กว้างนะ ผมอยากจะบอกเคล็ดลับ เพราะว่าด้วยตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นคนไม่ฉีดฟิลเลอร์ ไม่ฉีดโบท็อกอะไรกับตัวเอง แต่ว่าเป็นหมอความงามเนาะก็ฉีดให้คนไข้อยู่แล้วนะ แต่เทคนิคที่ผม บอกก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนไข้มาถามผมว่าเขาเป็นคนผิวแห้งแต่รูขุมขนกว้างแถว T-zone โดยเฉพาะข้างจมูก ตรงจมูกคางแล้วก็ตรงหว่างคิ้วเนี่ยหรือแม้แต่คนผิวมันแบบรูขุมขนกว้างทั่วหน้าเลยทำยังไงนะครับผมจะแนะนำสามข้อที่ห้ามทำข้อที่หนึ่งคืองดล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเด็ดขาด เพราะยิ่งล้างหน้าความร้อนในน้ำอุ่นจะดึงความชุ่มชื้นออกไปจากผิว คุณจะสังเกตเห็นว่าหลังล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นรู้สึกเหมือนหน้าสะอาดมาก รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันดูแบบ ดูเอี่ยมมากๆเลย แต่มันตึง พอมันตึงเสร็จปุ๊บผิวหน้าเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้น แต่มอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันต้องซึมผ่านมาจากเส้นเลือดมันช้า เขาก็เลยใช้ผลิตน้ำมันออกจากรูขุมขน พอผลิตน้ำมันออกจากรูขุมขน รูขุมขนเลยกว้าง งั้นงดล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเด็ดขาด ข้อที่สองคือล้างเครื่องสำอางให้หมด ผู้ชายผมไม่กลัว เพราะอย่างมากผู้ชายก็จะมีแค่ครีมกับกันแดด ส่วนใหญ่ล้างหมดง่ายมากนะครับ ดังนั้นผู้ชายเนี่ยล้างด้วยผลิตภัณฑ์ใดก็ตามผมว่าล้างหมด แต่ผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดแต่งหน้าเมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นคือโมเลกุลนะครับ ยิ่งแป้งของคุณเนี่ยเกาะหน้าได้ดี ปิดรูขุมขนแบบแนบสนิทเลยนะ แสดงว่าโมเลกุลของแป้งมันเล็กมาก ถ้าโมเลกุลของแป้งเล็กมาก มันจะเข้าไปอุดตันในรูขุมขน แล้วยิ่งอุดตันมาก ร่างกายของเรากลัวว่าเราจะเป็นสิว ร่างกายของเรากลัวว่ารูขุมขนจะอุดตันแล้วหายใจไม่ได้ ร่างกายก็เลยผลิตสิวเสี้ยนออกมา แล้วก็ขยายรูมากขึ้น กลายเป็นว่านับวันรูขุมขนยิ่งกว้าง ยิ่งมาเจออากาศร้อนเมืองไทยอีกยิ่งกว้างไปใหญ่อีกทุกคนดังนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาล้างเครื่องสำอางออกคุณใช้ Make Up Remover ตัวไหนก็ได้ ข้อที่สามที่สำคัญมากคือเลือกโทนเนอร์ให้เหมาะกับรูขุมขน โทนเนอร์โดยทั่วไปอาจจะเป็นคุณเรียกว่า essence คุณจะเรียกโทนเนอร์หรือคุณจะเรียกน้ำตบก็ตาม ส่วนประกอบสำคัญก็คือคุณตั้งใจจะซื้อโทนเนอร์เพื่อบำรุง หรือคุณจะซื้อโทนเนอร์เพื่อกระชับรูขุมขนมันต่างกันนะครับ โทนเนอร์มีความเฉพาะทางด้วยเพราะโทนเนอร์บางอย่างเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อแค่เติมความชุ่มชื่นออกไปให้ผิวใส่ส่วนประกอบต่างๆ blah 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 มากมาย แต่โทนเนอร์ชนิดนั้นอาจจะไม่ได้กระชับรูขุมขน ถ้าโทนเนอร์กระชับรูขุมขนต้องใส่ส่วนประกอบในการกระชับรูขุมขนไปด้วย และวิธีใช้คือห้ามทาโทนเนอร์กระชับรูขุมขนทั่วหน้า เพราะรูขุมขนที่กว้างมันมีเฉพาะแค่ T-zone ใช่ไหมจมูกแล้วก็ข้างจมูกอย่างนี้ ดังนั้นถ้าใครเป็นคนผิวแห้งให้ทาโทนเนอร์กระชับรูขุมขนเฉพาะจุดที่มีรูขุมขนเท่านั้น ส่วนใครก็ตามเป็นคนผิวมันแบบผมเนี้ยรูขุมขนมันจะ มีทั่วหน้าเลย อย่างนั้นเราสามารถใช้ทั่วหน้าได้ ดังนั้นอย่าใช้ผิดเด็ดขาดสำหรับใครก็ตามอยากดูโทนเนอร์ที่ผมใช้ในคลินิก ใครเป็นคนผิวแห้งพิมพ์คำว่าโทนเนอร์ผิวแห้ง ใครเป็นคนผิวมันให้พิมพ์คำว่าโทนเนอร์ผิวมัน แล้วขอดูตัวอย่างได้ขวดหนึ่งใหญ่มากเลยครับทุกคนน่าจะใช้ประมาณครึ่งปีถึงปีหนึ่งได้ถ้าใช้คนเดียวนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ขออวยพรให้ทุกคนแม้ว่าเราจะอยู่ประเทศไทย อากาศร้อนจะทำให้รูขุมขนกว้างได้ง่าย แต่ถ้าเราดูแล สาม ข้อที่ผมบอกไปนี้ รับรองรูขุมขนจะเล็ก แต่งหน้าเนียนกิ๊บสวยแน่นอนนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกับหมอทีมคลิปหน้าสวัสดีครับ